คำว่ามารในพระพุทธศาสนาหมายถึง สิ่งที่มารบกวนขัดขวางมิให้บรรลุถึงสิ่งที่ดีงาม ซึ่งมีอยู่ 5 ประการ อันได้แก่ 1. กิเลสมาร มารคือกิเลสที่เกิดกับใจ 2. ขันธมาร มารคือขันธ์ห้าอันเป็นองค์ประกอบของชีวิต อันได้แก่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ซึ่งองค์ประกอบทั้งห้านี้มีความแปรปรวนและเสื่อมสลายไปตามธรรมชาติ 3. อภิสังขารมาร มารคือความนึกคิดปรุงแต่งที่คิดไปในทางลบ 4. เทวปุตตมาร มารคือเทวบุตรซึ่งอาศัยอยู่ในสวรรค์ชั้นกามาวจร ซึ่งคอยขัดขวางการทำความดีของผู้อื่น 5. มัจจุมาร มารคือความตายที่เป็นอุปสรรคขัดขวางโอกาสที่จะได้พบกับสิ่งที่ดีงาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆ อีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ